สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่าน พบกับผมอีกแล้วครับ พงษ์ จินดา สโลแกนซ่อมให้พัง จากร้านบรรลัยอิเล็กทรอนิกส์ จากคลิปก่อนที่ผมรีวิวสวิทชิ่งตัวนี้นะครับ แล้วผมก็เกริ่นไว้ว่าจะทำการ modify โมให้ไฟมันปรับขึ้นสูงนะครับ เพื่อที่จะได้ชาร์จแบตเตอรี่ได้ จะทำเป็นเครื่องฟื้นฟูแบตให้เพื่อนนะครับ ที่จริงเพื่อนขนมาเยอะมาก อย่างเช่นตัวนี้ยิ่งใหญ่กว่าครับ วัตต์เยอะกว่า ตัวใหญ่กว่าเยอะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว แต่ว่าตัวนี้ยังใช้ได้ไม่ต้องซ่อม ก็เลยจะโมตัวนี้นะครับ ก็มาดูกัน ตัวนี้จ่ายไฟที่ 12 โวลต์ ถ้าจะชาร์จแบตก็ต้องปรับให้ขึ้น 14 หรือถ้าชาร์จแบบเร็วๆหน่อยก็ 15 16 17 โวลต์ขึ้นไปนะครับ ก็เลยต้องทำการโม แต่ตัวนี้จะทำเป็นเครื่องกระตุ้นแบตนะครับ
Wow!
ปกติไฟจะจ่ายอยู่ที่นั่นนะครับ 12 โวลต์ การสตาร์ทก็คือขาถ้ารุ่นนี้ขา 31 ต่อด้านหน้ากับด้านล่าง ด้านบนกับด้านล่างนะครับ ขา 31 ด้านบนกับด้านล่าง ประมาณนี้ ส่วนการโม ก็บางวงจรจะมีวงจรตรวจสอบแรงดัน หรือโอเวอร์โวลต์นะครับ กันไฟเกิน ก็ต้องดูว่ารุ่นนั้นๆมีหรือเปล่า ถ้าโมเพิ่มไฟขึ้นเยอะ ก็ต้องระวังที่จุดไฟสูง จะต้องคาปาจะต้องรับได้นะครับ ถ้าโมให้ไฟจ่ายเยอะ ก็ต้องเปลี่ยนคาปาให้ทนไฟเพิ่มขึ้นด้วย ประมาณนี้นะครับ คราวนี้ผมจะลองดูก่อนนะครับ โมเพิ่มไฟวิธีก็คือใช้ตัวต้านทาน ปรับความต้านทานระหว่างไฟลบกับขา 32 สุดท้ายตัวนี้ครับ กับขานี้ให้ทำการปรับไฟ ให้ใช้ตัวต้านทานประมาณ 2K แต่ผมมี 1K เก่าๆ จะลองดูก่อน ก็ยึดเข้าไป แต่ไม่รู้จะเพิ่มได้เยอะหรือเปล่า หรือจะตัดก่อน ระหว่างไฟลบ ผมจะสั่งวอลลุ่ม 2K มานะครับ ถ้าโมสำเร็จเพื่อที่จะได้ยึดติดตั้งไว้หน้าเครื่อง ก็คือปรับโวลต์สวิตชิ่งได้ จะทำเครื่องฟื้นฟู ตัวนี้เพื่อนผมกำลังสั่งตัวผลิตความถี่อยู่นะครับ
Okay.
ก็โมตัวนี้รอระหว่างที่ เครื่องผลิตความถี่มาถึง วิธีการก็ง่ายๆ ก็ใส่ ตัวต้านทานปรับค่าได้เข้าไป ถ้าใช้ได้ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็แล้วแต่สะดวกตัวนี้จะใช้แบบเกือกม้า ตัวต้านทานปรับค่าได้แบบเกือกม้าตัวเล็กก็ได้ หรือจะใช้แบบตัวใหญ่ขันเดินสายแล้วก็ไปขันหน้าเครื่อง แต่ผมจะเลือกใช้ตัวใหญ่นะครับ เพื่อให้ปรับโวลต์ได้สะดวก จะทำการปรับหน้าเครื่องเลย แล้วก็ซื้อดิจิตอลมิเตอร์ มาดูแรงดัน ว่า ออกจากสวิทชิ่งกี่โวลต์ แล้วเราก็ไปเข้าเครื่อง พันวิดมอสสร้างความถี่ แล้วก็ดูกระแส และโวลต์ออกได้ มันจะยืดหยุ่นกว่ากัน
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ประมาณนี้ครับ จากนั้น ก็เสียบปลั๊กดู นั้นมันหมุนไม่ได้ ต้องหาอะไรที่มันหมุนได้ ตอนนี้ ก็ใส่ตัวต้านทานเข้าไป ลองปรับดู ว่ามันได้ไหม ถ้ามันขึ้นเกิน 16 ต้องรีบลดนะครับ เดี๋ยวคาปาแตกระเบิด แต่ถ้ามันไม่ได้มันตัดเราก็ต้องไปไล่ IC Overvolt มันจะมีตัวควบคุมนะครับ เสียบแล้วครับ ปรากฏว่ามันตัดนะครับ จ่ายไฟขึ้นวิบเดียวแล้วก็หายไป แสดงว่าไม่ได้ ก็ต้องรอสักพัก ก็คือปรับหมุนด้านนี้สุดดูครับ ว่า จะได้ไหม อ๋อ นะครับ ได้ที่ 12 แล้วค่อยๆหมุนดู มันขึ้นนะครับ ขึ้นแล้วก็ตัด กระดิกขึ้นนิดนึง เสร็จแล้วก็ตัดลง ฉะนั้นปัญหาคือ ตัวนี้มีการตรวจสอบแรงดัน over voltage ก็ต้องไปทำที่ over voltage ให้ได้ก่อน ปรับต่ำสุดที่ 12 โวลต์นะครับ ปรับขึ้นได้นิดเดียวแล้วก็ตัด แล้วลองใหม่ นะครับ จ่ายแล้ว 12.5 ขึ้นมา 13 ขึ้นมา 13.5 แล้วก็ตัดไป อย่างนี้ต้องรื้อเพื่อ ทำการดูวงจร over voltage
Okay.
วงจรป้องกันไฟจ่ายเกิน มันจะมีตัวตรวจสอบแรงดัน ถ้าไฟเกิน 13.5 มันจะตัด เพื่อเป็นการเซฟอุปกรณ์ที่จ่ายนะครับ อย่างเช่นว่าไปจ่ายให้เครื่องส่งพวก Server หรืออะไรต่างๆ ที่ต้องการไฟ 12 ถ้าเกินนี้ เพื่อลดความเสียหายมันก็จะตัดทันที ก็จะปลอดภัยกับอุปกรณ์นะครับ แต่กรณีนี้ เรา ไม่ได้ใช้ ต้องการไฟที่เพิ่มขึ้นเพื่อ ใช้ในการชาร์จกระแส เพราะงั้น ต้องทำการหาวิธีแก้ คราวนี้ อีกประการหนึ่งถ้าปรับได้แล้ว เราปรับต้องฟังเสียงพัดลมด้วยถ้ามันวีดขึ้นรอบฟังเสียงรอบพัดลมว่ามันดัง เร็วขึ้น เราก็ต้อง อย่าให้เกินมากนะครับเดี๋ยวพัดลมเจ๊งช็อต ขดลวดไหม้ วิธี ถ้ามันเกิน ถ้าเราเร่งได้แล้วเร่งเกินอยากเร่งเยอะๆแต่อยากให้พัดลมหมุนอยู่ก็ ใช้ IC 7812 คุมแรงดันที่ 12 โวลต์ไว้ตลอดไม่ให้เกินนะครับวิธีนี้ถึงเราจะปรับ ไฟ 12 ให้เพิ่มเป็น 18 แต่ไฟที่เลี้ยง พัดลมก็จะเป็น 12 โวลต์อยู่เช่นเดิมไม่เป็นอันตรายนะครับ วิธีนี้ ผมเองก็ ช่างมั่วๆช่างบ้านๆก็ลองทำดูแบบนี้ไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ลองดู ก็ตามสัญญานะครับมีคอมเมนต์มา
เราจะทำตามสัญญา
อยู่หลายคอมเมนต์ว่า อยากเห็นวิธีการทำตัวสลายซัลเฟตนะครับฟื้นฟูแบตเตอรี่ ก็วันนี้เลย มีโอกาสได้ทำตัวนี้เป็นภาคของการโมรอนะครับ ส่วน ตัวพันวิดมอสมาก็ค่อย อีกภาคหนึ่งในการต่อพันวิดมอสการทดลอง การต่อการเดินสายและทดลอง ตามที่ลองไล่ดูมั่วๆคร่าวๆ ก็น่าจะลอยขาตัวนี้ครับ IC ตัวนี้ขาที่10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คือขานี้ ก็พยายามซูม แต่อาจจะไม่ชัดใช้วิธีซูม ก็คือ ขานี้ครับ ผมจะงัดออกเลย จะหาอะไรงัดออกนะครับค่อยๆค่อยๆงัดออกขออนุญาตหันให้ถนัด กับตัวเอง ก็อาจจะใช้ ปลาย คัตเตอร์ งัดไว้แล้วก็ใช้หัวแรงละลาย นี่ครับแค่นี้ก็ลอยแล้ว ตอนนี้ก็ลอยขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ ขามันลอยขึ้น ไม่ต้องงัดเยอะเผื่อจะกลับไปใช้เหมือนเดิม แล้วก็ มาลองปรับไฟดูคราวนี้ แต่ก็อย่างว่าไม่ควรปรับเยอะ เพราะว่า capacitor ชุดไฟออกนะครับ ใช้ได้ทนแรงดันได้แค่ 16 โวลต์ นะครับ capa แค่ 16 โวลต์ 220 ไมโคร 16 โวลต์ ถ้าจะจ่ายเป็น 18 ก็ต้องเปลี่ยน capa ถ้าเปลี่ยนไม่ได้มันแคบ ก็ถอดออกแล้วมาใส่ด้านนอกเอา ประมาณนี้ครับ แต่มันก็จะมีขดลวด ตัวเหนี่ยวนำทำหน้าที่ให้ไฟเรียบกว่าเก่า ซึ่ง capacitor จะมีอยู่ทั้งก่อนขดลวดและหลังขดลวดอีกนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็ ต้องหาเปลี่ยนตัวก่อนให้ได้ด้วย จากนี้ก็ มาทดลองดู ว่ามันจะปรับได้ไหม คีบไฟเข้าไป เสียบแล้วนะครับ ตัวนี้มันดูด เอาออกห่างหน่อย จ่ายแล้วครับ 12 โวลต์ อ้าวตัดเลยคราวนี้ ไปโดนกันหรือเปล่า ครับตอนนี้ผมลอยขา IC เสร็จ จากนั้นผมก็ลองเสียบดูปรากฏว่าเสียบตัดเสียบตัด ปรับตัวนี้ยังไงก็ตัดถอดออกให้เหมือนเดิมก็ยังตัด งง สุดท้ายผมเสียบพัดลมเข้าไป ไม่ตัดนะครับ ปรับได้แล้ว ตัวนี้ต้องถอดต้องเสียบพัดลมนะครับ ถอดพัดลมไม่ได้ ถ้าถอดพัดลมมันจะมีเซ็นเซอร์พัดลม ถ้าพัดลมไม่ทำงาน เครื่องจะไม่ทำงานเป็นการป้องกันตัวอีกนะครับ ระบบเซ็นเซอร์เยอะมากจริงๆครับ ไล่ดูแล้วโอ้โห มีตั้งหลายชั้น คราวนี้ผมเสียบแล้วนะครับ ผมปรับไว้ต่ำสุด ประมาณ 12 จะลองปรับเร่งดู หมุนดูนะครับ จาก 12 นะครับ ขึ้น 13 แล้ว ขึ้น 14 แต่ถ้าเยอะๆไม่ได้นะครับ มีร้องเสียงวิดวิดน่ากลัว เสียงพัดลม ฉะนั้น จะต้องหาวิธีแก้ไขพัดลมให้ได้เสียก่อน เร่งขึ้นได้นะครับ แต่ถ้าจะใช้เพื่อการสลายซัลเฟตนะครับ ฟื้นฟูแบตก็ต้องไฟสัก 18 โวลต์ ถึงจะดีนะครับ เพราะว่าบางตัวมันก็ สภาพแย่มากก็ต้องใช้แรงดันที่สูงสักหน่อยกระตุ้นนะครับ ใช้ทั้งโวลต์ทั้งแอมป์กระตุ้นให้มันร้อนให้มันเข้าก่อน แต่ถ้าต่ำมันก็ ไม่ไหว เสียงอะไรไม่รู้ครับ จี๊ดจี๊ดตอนนี้อยู่ 14 โวลต์ก็ไม่กล้าปรับเยอะกว่านี้ครับ มีดังจี๊ดจี๊ดไม่รู้ว่าอะไรดังหรือพัดลมหรือ หม้อแปลงมันร้องหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองหงายออกดูก่อน ก็ปรับได้แล้ว แต่ ยังได้ไม่สูงมาก ถ้าจะชาร์จคงไม่พอ ถ้าจะนำไปชาร์จคงไม่พอ มันก็จะมี พัดลมเหมือนพัดลมคอมพิวเตอร์3สายนะครับ ก็คือบวก บวกลบ แล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่งที่ปั่นไฟกลับมาคืนเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ ดูรอบของพัดลม จะประมาณนั้น ฉะนั้นก็ จะต้องแก้ตัวนี้ให้ได้ด้วย น่าจะพัดลม ไฟมันหมุนเพิ่มขึ้น ลองปรับดูแล้วก็สังเกตพัดลมอีกรอบครับ ขออนุญาตดูคนเดียวนะครับมิเตอร์ เดี๋ยวผมใส่สายดินให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวมันไป จิ้มเจ้าอื่นเข้า จะเป็นบรรลัย หนักกันเข้าไปอีกครับ ใส่ปลั๊กให้เรียบร้อยดีกว่า ตอนนี้ปรับไฟ ได้สูงแล้ว แต่ก็ไม่กล้าไว้นานนะครับ คาปา เดี๋ยวผมต้องหาคาปามาเปลี่ยนก่อน จะต้องเร่งอยู่ที่ประมาณ 18-19 โวลต์ เพื่อ ใช้ในการกระตุ้นแบตนะครับ สลายซัลเฟตต้องใช้แรงดันบ้าง หรือเอาไปชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็ต้องใช้โวลต์สูงๆเข้าไวหน่อย แต่เข้าเร็วมากก็ไม่ดีนะครับ มันทำให้ อุปกรณ์เสื่อมไวนะครับ ก็ 10% ของกระแสแบตเตอรี่ อย่าง 100 แอมป์ก็ชาร์จ 10 แอมป์นะครับ จะ 10 แอมป์ก็ชาร์จ 7 แอมป์ แต่ก็ต้องเผื่อลูกไหนที่มันนี่อย่างว่านะครับ ที่มันเก่ามาก ขี้เกลือมันเกลอะมากๆ ก็ต้องเผื่อไว้ดันพวกนั้นลองดู นะครับ ช่วงนี้ผมก็สั่ง solar charger นะครับ กับ อะไรล่ะ ที่วัดระดับความเข้มน้ำกรดนะครับ ลืมชื่อมันแล้ว ที่จริงเพื่อนเอามาให้อยู่ตัวหนึ่งมันแตก ก็เลยสั่งใหม่ solar charger ก็สั่งตัวถูกๆพันวิทมอด ตอนนี้ใช้ MPPT อยู่ของเพื่อนเอามาให้ลอง ตอนนี้เพื่อนกำลังมา เอา แผ่นโซล่ามาเพิ่มอีก amorphous มาอยู่นะครับ ก็ยังมาไม่ถึง บอกให้ผมยืม เดี๋ยวตอนติดตั้งจะถ่ายคลิปให้ชมกัน amorphous แสงอ่อนๆ ก็ยังมีไฟยังผลิตไฟได้นะครับ เพื่อนเอามาให้ยืมใช้ ก็จะยืมสัก 3-4 ปีนะครับ
อะ
เดี๋ยวผมจะลองปรับไฟให้ดูครับ จากนั้นก็จะรื้อ capacitor นี่คือลดไว้สุดก็ 12.5 โวลต์ ลองหมุนดูครับ นะครับ ขึ้นมาที่ 15 16 17 18 แต่ผมไม่กล้าไว้นานนะครับ รีบลดลง เอาขึ้นเอาลงดู ถ้าไว้นานเดี๋ยวคาปาแตกทิ้ง ระเบิดใส่ตาอีกวุ่นวาย ได้นะครับ เดี๋ยวลอง ตัวต้านทาน 1K จะปรับได้เท่าไหร่ สัก พักหนึ่ง ได้ 18 ได้ 16.5 17 นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะลองถอด capa ครับ คราวนี้ถอด capacitor ออก พัดลมผมวัดแล้วปลอดภัยครับ ถึงเราจะ เร่งไฟยังไง ไฟที่จ่ายให้พัดลมก็ยังเป็นไฟ ต่ำๆนะครับ ถ้าเครื่องร้อนพัดลมตัวนี้ถึงจะจ่ายไฟสูง ฉะนั้นก็ ไม่มีปัญหา ก็จะมีแค่ capacitor ที่ต้องเปลี่ยน ตัวด้านนอกนี่อาจจะ ต้องหาใส่ด้านนอกเอา เพราะว่าปกติของ capa ที่ทนแรงดันสูงขึ้น มันก็ต้องตัวใหญ่ขึ้น ก็อาจจะใช้ แผง capacitor ด้านนอก อย่างเช่น แผงขนาน capa ของภาคจ่ายไฟแอมเล็กๆ ประมาณนั้นนะครับ รู้สึกว่ามีอยู่แต่หาไม่เจอ จะเป็นแผง แบบนี้แต่ใช้กับ capa เล็กๆ นั่นเองนะครับ ถ้าไม่มีจริงก็ใช้วิธีขนานแบบลูกทุ่งกันเลย ครับตอนนี้ผมก็ ถอด capacitor ออกแล้วครับ นี่ครับ ตัวเก่ามัน 2,200 ไมโคร 16 โวลต์ ก็จะหาตัวที่ทนไฟ 25 หรือ 35 โวลต์มาแทน เพราะว่าถ้าผมเร่งไฟถึง 18 มันก็ทนไม่ได้นะครับ จะเร่งอยู่ประมาณ 18-19 โวลต์ ส่วน ถ้าใส่ได้ไม่ครบก็อาจจะ เพราะตัวมันต้องใหญ่ขึ้นก็อาจจะใส่แนวนอนได้ตัวเดียวอย่างนี้ ถ้ามันตัวสูง ส่วน อยากใส่กี่ตัวก็จะไว้ด้านนอกนะครับ จะทำเป็น ชุดขนาน capacitor ด้านนอกไว้อีกต่างหาก ก็แค่นี้ก็คือเสร็จนะครับ ฉะนั้นผมคงไม่ได้ ทำให้ดูจนถึงตอน capa มาใส่นะครับ พอดี ต้องไปธุระเลย คลิปตัวนี้ให้ลูกชายตัดลงให้ทุกท่านได้ชมกัน
Okay.
ก็ มีข้อสอบถามสงสัย สอบถามหรือมีข้อเสนอแนะอยากพูดคุยทักทาย รายงานตัวชมอยู่ที่ไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างวิดีโอนะครับสำหรับท่านที่รับชมใหม่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตาม กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้แจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ลง ผมเองก็จะพยายามทำคลิปใหม่ๆ มีสาระบ้างไร้สาระบ้างปะปนกันไปนะครับ ก็ฝากกันด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม สำหรับคลิปนี้นะครับ การโมสวิทชิ่ง เครื่องนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ